เมื่อเราผ่านโบนัสประสิทธิภาพ รอบที่หนึ่งหรือรอบที่สองและเราลงรูปภาพไปปกติ เหรียญมันจะวิ่งขึ้น เหรียญมันขยับได้ดีใช่ไหมคะ แต่พักหลังๆมาเคยสังเกตไหม เหรียญจะไม่ค่อยขยับ เหรียญจะไม่ค่อยเพิ่มขึ้น เกิดจากสาเหตุอะไร เมื่อท่านเองผ่านโบนัสประสิทธิภาพ ครั้งที่หนึ่งหรือมาครั้งที่สองหรืออาจจะเป็นรอบที่สามเกิดจากสาเหตุอะไร เมื่อเราเข้าไปเช็คดูมุมหลังบ้าน หรือที่เรียกกันว่าแดชบอร์ดมืออาชีพ และมีการแจ้งเตือนมาหาเราหน้าตาแบบนี้ ระบบบอกว่าให้เราสามารถโพสต์หรือสามารถแชร์ เนื้อหาหรือรูปภาพอะไรต่างๆนานาให้ไปแชร์ลงกลุ่ม แต่เมื่อท่านอ่านแล้วอาจจะยังไม่เข้าใจ บางท่านเข้าใจแล้วและไปแชร์โพสต์แชร์วิดีโอคลิปลงกลุ่ม หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น รู้ไหมใช่ว่าช่องของท่านจะลดค่าการมองเห็น ช่องของคุณเมื่อลงโพสต์ลงวิดีโอคลิปหรือลงรูปภาพอะไร จะโดนปิดกั้น หรือโดนสแปม ถ้าคุณทำพฤติกรรมแบบนี้มันจะมีการแจ้งเตือนนะคะ ใครที่ทดลองลงรูปภาพนิ่ง หรือโพสต์ข้อความ หรืออาจจะเป็นการแชร์รูปภาพไปเข้ากลุ่มต่างๆ แอนจะไม่ขอเอ่ยชื่อนะคะ มีหลายๆท่านที่แชร์รูปภาพและตกหลุมพราง อย่าไปทำแบบนี้นะคะ เอาแบบนี้เลยค่ะ ถ้าคุณไปแชร์ มันจะเป็นการแจ้งเตือนแบบนี้นะคะ และหลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ใช่แค่โดนสแปม ไม่ใช่โดนบล็อกหรือเอ่อโดนลดค่าการมองเห็น คุณจะโดนหักของขวัญ คุณจะโดนยึดดาว เหรียญจากดาว หรือการส่งของขวัญมาหน้าตาแบบนี้นะคะ ของขวัญคืออะไร ของขวัญก็หมายถึงว่า เพื่อนๆ เอฟ ซี หรือแฟนๆ ส่งของขวัญมาให้เราอาจจะเป็นดาวมาที่รูปภาพของเรานะคะ เห็นไหมการผ่านโบนัสประสิทธิภาพเมื่อเราผ่านไปแล้ว รอบที่หนึ่งหรือรอบที่สองอาจจะมีการแจ้งเตือนมาหน้าตาแบบนี้บอกว่าให้เราแชร์รูปภาพเข้ากลุ่ม มันเป็นช่วงระยะเวลาอาจจะเป็นการทดสอบนะคะ เป็นกำหนดในช่วงระยะเวลาในการแชร์โพสต์เข้ากลุ่มนะคะ ไม่ต้องไปแชร์ก็ได้ เมื่อเราผ่านกฎผ่านเกณฑ์หรือว่าเราถูกคำเชิญ มันเป็นที่การแจ้งเตือนที่ระบบบอกว่าเราสามารถแชร์โพสต์เพื่อเป็นการเปิดค่าการมองเห็น แชร์รูปภาพเข้ากลุ่มได้นะ เนี่ย อย่าตกหลุมพราง อย่าหลงกล และนี่คือสาเหตุที่ทำให้ช่องของคุณลดค่าการมองเห็น ถ้าคุณแชร์โพสต์เข้ากลุ่มนะคะ อย่าทำนะคะ ใครเจอคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อจะไปเตือนเพื่อนๆ ทุกบ้านทุกหลังจะไม่ได้เดินมาถูกทาง จะไม่ได้เดินหลงทางผิดนะคะ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วย เพื่อจะไม่พลาดโอกาสการรับข้อมูล อย่าแชร์โพสต์เข้ากลุ่ม อย่าแชร์โพสต์ลงกลุ่มนะคะ คุณจะโดนสแปม คุณจะโดนยึดของขวัญนะคะ มีการแจ้งเตือนมาแบบนี้อย่าหลงกลนะคะ ทุกคนจ๋าเป็นกำลังแรงใจให้ทุกคนค่ะ โพสต์ที่ดีและมีประสิทธิภาพ โพสต์ที่ Facebook ของเรา หรือโพสต์ในเพจของเรา หลังจากนั้นแชร์ได้แชร์ลงที่สตอรี่ของเรานะคะ เป็นกำลังแรงใจทุกคนค่ะ บ๊ายบาย